อื้อหือมาเที่ยวกัน ครับ โอ้โห พาปุ้นมาเที่ยวนะจ๊ะวันนี้โอ้โห โอ้โห ปุ้นซื้ออะไรครับ ปุ้นซื้อหมวกเหรอ ซื้อหมวกเหรอลูก ซื้อที่คาดผม <laughs> พาลูกชายมาเที่ยวอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ ดิฉันพาลูกชายฉันมาเที่ยวอีกแล้วนะคะวันนี้ มาช้อปปิ้งกันค่ะ ซื้ออะไรบ้าง ไร้สาระ <laughs> มาดูกันค่ะว่าจะซื้ออะไรนะคะ ลูกชาย หนูจะเอาอะไรบ้างอะบอกป๊าสิหนูจะเอาอะไรฮะหนูจะเอาอะไรหนูก็เลือกเอาเลยนะเนี่ยดูสิเนี่ยหนูจะเอาอะไรบ้างหนูก็เลือกเอารู้ไหม อยากได้อะไรบอกเลยนะ รู้เปล่าลูกฮะ หนูอยากได้อะไรก็บอกนะ ดูด้วยเปื่อยอุ๊ย ห้ามขณะ นี่ดูเครื่องอะไรนะ เครื่องยัดไส้กรอก เครื่องยัดไส้กรอกทุกคน คิดถึงสมัยก่อนทุกคนเมื่อสมัยก่อนฉันก็ทำไส้กรอกนะ สมัยก่อนสมัยก่อนฉันทำไส้กรอกขายเนาะเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วมั้งอืมฉันใช้ใช้หลอดด้ายอะ <laughs> หลอดด้ายใช่ไหมที่ด้ายหมดแล้วใช่ไหมก็จะมีหลอดใช่ไหมแล้วก็มันจะมียาวๆอย่างนี้ใช่ไหมล่ะแล้วก็เอาไส้สวมเข้าไปแล้วก็ยัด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 เนาะเดี๋ยวนี้เขามีแบบนี้เนี่ยถ้าสมัยก่อนสมัยก่อนก็คงมีเนาะแต่เราก็ไม่ไม่ ไปทำเครื่องเหมือนกันแต่มันไม่ใช่เป็นแบบนี้นะอืม เป็นเครื่องหมุนมืออย่างเงี้ยอืม เห็นแล้วอยากขายไส้กรอกจังเลย โอ้โหแพงเหมือนกันนะเนี่ยเท่าไหร่นะสามพันสองร้อยหกสิบเก้าโอ้ หรือว่าจะทำไส้กรอกขายดีทุกคน เนาะขายหน้าบ้านก็ได้ใช่ไหม เอาดีไหม <laughs> อยากได้กิโลอันใหม่ สองกิโล ฐานกลมเครื่องชั่งน้ำหนักสองกิโลฐานกลม มาหาผ้าเช็ดมืออีกแล้ว เช็ดมือเช็ดหม้อเช็ดไหทุกคน มีเยอะมาก เอาแบบไหนดี นี่ค่ะ ได้ไปห้าชิ้นนะคะผ้าเช็ดมือลูกชายงอนเหรอลูก <laughs> จะเอาอะไรหนูจะเอาอะไรลูก <laughs> ลูกชายฉันนะชอบชอบมาแบบเนี้ยก็จะเฉย ดันรถเล่นได้ได้พาออกนอกบ้านนะ ก็จะชอบเขาอย่างเงี้ยไปเดินตลาดก็อุ้มมีแต่คนทักว่าโอ้ยเฉยจังเฉยจังเนาะเป็นอย่างนี้แหละลูกชายฉันอะ ซื้อกางเกงในสักหน่อยเอ๊ะฉันจะใส่ได้ไหมเนี่ย มัน free size หรือเปล่า เนี่ย ใส่ได้ไหมทุกคนฉันจะใส่ได้ไหมเนี่ย หืม เอาสีนี้อีกตัวหนึ่งเอาไปสองตัวค่ะกางเกงในเนี่ยฉันก็ชอบใส่กางเกงแบบนี้ทุกคนเห็นไหมสวยไหมผู้หญิงผู้หญิงนะคะนี่นะคะกางเกงในฉันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ได้แล้วกางเกงใน อืม เดี๋ยวหายกทรงสักหน่อยยกทรงอยู่ตรงไหนนะ น้องยกทรงอยู่ตรงไหนจ๊ะ จ้าพี่ใส่เองจ้า อ๋อทางนู้นเหรอจ๊ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ ได้แล้ว ยกทรงก็ได้แล้ว เกงในก็ได้แล้ว จะเอาอะไรอีกจ๊ะ อยากได้มีดนะจริงๆอยากได้มีดคมๆนะ มีดที่บ้านไม่ค่อยคมไม่มีคนฝน ซื้อปากกา ปากกาอยู่นั่นไหนวะ ซื้ออะไรดีเอ่ย เดินไปฟังเพลงไปอะไรไปทุกคนไม่ซื้ออะไรเยอะหรอก <laughs> นะ ไปเป่าขนให้ลูกชาย ชอบดูพวกงานไม้ คุณนายขาแมลงสาบอุ้ยแมลงสาบเหรออืมต้องใช้นี่สิ น้ำมันมะพร้าวขวดนึง เท่าไหร่อ่ะ เก้าสิบสามบาท น้ำส้มอสลค่ะ เอาไว้ไปล้างอะไร เช็ดพื้นถูพื้นก็ดีนะเวลาเราแบบว่าถูบ้านถูอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาน้ำส้มสายชูเนี่ย ใส่ลงไปด้วยทุกคน อืม แป้งสบู่ อืม แป้งจอร์นสันค่ะเอา ผิวเด็กๆบอบบางอย่างเงี้ยทุกคน เห็นไหมหน้าใสๆบอบบางอย่างเงี้ยใช้แป้งอย่างอื่นไม่ได้ต้องจอร์นสันต้องแป้งเด็กเท่านั้นนะคะ เนี่ยหน้าหน้าเราไม่หนา <laughs> ต้องใช้นี่ นี่ค่ะทุกคน ค่ะ ส่วนสบู่ก็ต้องนกแก้วเท่านั้นนะคะ นะคะ นี่ หอมหอมค่ะ สบู่นกแก้ว นี่ค่ะ ส่วนผิวพรรณที่เปล่งปลั่งของฉันเนี่ย ฉันใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นชโลมไปให้ทั่วเรือนร่างค่ะ แล้วก็ใส่เส้นผมด้วยเวลาสระผมเสร็จแล้วนะ เช็ดหมาดๆฉันก็จะชโลมน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นลงไปด้วยค่ะ นี่คือเคล็ดลับไม่เคยบอกใครมาก่อนนะ อืม ปูนเอาป่ะลูก เอาไหม อืมเอาป่ะ อันนี้ไหมลูก เอาป่ะ พอละจะกลับแล้ว โอ้โห แต่ตรงที่คิดเงิน โอ้โห คนเข้าแถวเพียบเลย คนเยอะมากเลยวันนี้ ซื้อของกันเต็มเลยเนาะ สวยไหม รอแป๊บหนึ่งนะลูก รอแป๊บหนึ่งเนาะ เนาะ ไป เขากำลังคิดตังค์อยู่ลูก เสร็จแล้ว คนเยอะทุกคน รอนานมากคิดตังค์ อ้าว เล่นเอาซะนานเลย ยืนปวดขาเลยอะ ช่วงเย็นคนเยอะเนาะ มาลูกลงเร็ว อึ๊บ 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 อือหือ เดี๋ยวลูก เดี๋ยว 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 โอ้ยหิ้วของหนักอยู่ไม่หนัก ไป ไป อืม คน โอ้ อ้าว ปูนไปขึ้นรถใครลูก <laughs> ปูนขึ้นรถผิดทุกคน ปูนขึ้นรถผิดเป็นรถใคร อุ้ยปลาหมึกย่างมาขายไหมวันนี้ ปลาหมึกเจ้านั้นน่ะไม่มา เออ ไปกินปลาหมึกย่างสักหน่อย อึ๊บ โอเค นี่ค่ะ เราอยู่ที่นี่ค่ะทุกคน ฟินลี่แลนด์ ฟินลี่แลนด์แอนด์แอนด์แลคตาซอยค่ะ นะคะ อึ๊บ หิวละ ไปหาอะไรกินก่อน ก่อนกลับบ้านต้องไปหาอะไรกินก่อนนะคะ นี่ค่ะ ซื้อของไม่เยอะนะคะทุกคน จะซื้อของเยอะกลับไม่ได้นะคะ มากับลูกชาย โอ้โห ร้านปลาหมึกย่างไม่ขาย มาหาอะไรกินกันค่ะ หาของกิน คนเยอะแล้วตอนเย็นน่ะ ตลาดไนท์บาซ่ามอนอนะคะทุกคน ตอนเย็นๆก็คนจะเยอะหน่อย เราเคยมาบ่ายๆเนาะ บ่ายๆคนก็ไม่เยอะ แอนแอน อยู่ตรงนี้ค่ะ อุ๊ย มีปูนมีเพื่อน โอ้โห ไม่แอบดูกัน